สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอเบญทำนายไพ่ออราเคิลนะคะ อาจารย์ฝากกดติดตามกดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อน้อมรับคำทำนายดีๆ จากคลิปนี้ด้วยนะ อาจารย์ไม่แนะนำให้นำคำทำนายในคลิปนี้ ไปใช้ในการตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆนะคะ เพราะว่านี่คือคำทำนายโดยรวมนะ อาจารย์แนะนำให้ไปดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะ และพิเศษค่ะเดือนนี้นะ ใครที่ทักหาอาจารย์นะคะ ดูดวงกับอาจารย์นะ อาจารย์จะแจกวอลเปเปอร์เสริมดวงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทฟรีกันไปเลยนะ อย่าลืมทักกันเข้ามาเยอะๆนะ ดวงของคนเกิดราศีพิจิกนะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ เรามาเริ่มกันที่ความรักกันก่อนเลยนะ มาดูกันสิว่าความรักของคนโสดจะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ คุณมีความมั่นใจ มีความเด็ดเดี่ยว เวลาที่คุณชอบทำอะไรด้วยตัวเองเนี่ย คุณก็จะทำด้วยตนเองเป็นหลักนะ เรื่องความรักเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย ไม่ได้สนใจเลยด้วยซ้ำนะในช่วงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากเปิดใจหรือว่ามีคนกำลังเข้ามาคุยด้วยเนี่ย ให้อยู่เฉยๆไปก่อนนะ อย่าไว้ใจใคร ง่ายๆนะคะ เพราะว่าให้ระวังเจอคนแปลกๆเข้ามาก่อกวนเนาะ อาจจะมีการเริ่มต้นคุยกันที่ดี แต่พอรู้จักกันไปสักพักนึงเนี่ย เอ่อ ไม่ทางเราก็ทางอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย อาจจะนิ่งหายไปแบบงงๆนะ คนโสดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องค่อยๆดูกันไปก่อนนะ ต่อไปมาเป็นความรักของคนมีคู่กันบ้างค่ะ ความสัมพันธ์นะ เริ่มมีความจำเจน่าเบื่อแล้วนะ คนมีคู่ ให้ลองพาแฟนเนี่ยไปเปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนสถานที่ท่องเที่ยวบ้างนะ คู่ของคุณเนี่ยคอยสนับสนุนแล้วก็ support คุณดีมากๆเลย แต่เหมือนกับว่าในช่วงนี้จะไม่ค่อยมีเวลาหวานแหววกันสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีเวลาสวีทกันสักเท่าไหร่ แต่ก็เข้าใจกันนะ ถึงจะเข้าใจกันอย่างไงก็แล้วแต่ แต่ว่าก็ต้องพาแฟนไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะ ไม่งั้นมันจะน่าเบื่อเกินไปนะ แล้วก็คนมีคู่นะคะ มีการพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองกันนะ อยู่ในช่วงที่ว่ากำลังเริ่มต้นวางแผนสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตคู่ อยากสร้างครอบครัวแล้วว่าอย่างนั้นเถอะเนาะ ก็เลยมีการคุยกันเรื่องนี้ขึ้นมานะ คนมีคู่นะคะ ต่อไปมาเรื่องการงานกันบ้างค่ะ การงานนะ อดทนตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่เพื่อความมั่นคงและก็ความก้าวหน้าของตนเองในอนาคตนะ รู้สึกว่าตอนนี้ไฟในตัวคุณกำลังมา รู้สึกว่าอยากสร้างครอบครัว รู้สึกตั้งใจทำงานเป็นพิเศษนะ คุณเนี่ยมีความเชี่ยวชาญ มีความเก่งกาจในงานที่ทำอยู่แล้วเนาะ ทุกๆอย่างที่คุณทำมาเนี่ยจะอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของใครหลายๆคนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องงานเลย คุณจัดการลำดับความสำคัญของงานน่ะได้อย่างดี มีความรับผิดชอบได้ดีนะ อาจจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในด้านการงานยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะเนี่ย อืม อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการเริ่มต้นใหม่อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ชีวิตนะในเรื่องการงานอาจจะมาถึงจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะ เพราะฉะนั้นนะเตรียมรับมือไว้ได้เลยนะ ต่อไปมาเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ การเงินส่วนใหญ่เนี่ยคุณจะหมดเงินไปกับการกิน การเที่ยว ปาร์ตี้นะ แต่ว่าเงินก็ยังพอใช้อยู่ ไม่ลำบากนะ การเงินของคุณนะคะ เริ่มดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา รู้สึกว่าช่วงนี้เหมือนกับมีแรงบันดาลใจในการหาเงินและการเก็บออมเงินมากๆเลย ต่อให้บางอย่างในเรื่องการเงินของคุณเนี่ยจะไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ก็ตามนะ อาจจะมีเหตุให้ได้ใช้เงินปุบปุบปับปับขึ้นมานะ แต่ทุกๆอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ต่อไปมาเรื่องสุขภาพกันบ้างค่ะ สุขภาพนะคะ ระวังเรื่องของภาวะจิตใจที่มีการสะสมความเครียดไว้นะ อาจจะมีอาการปวดศีรษะ ไมเกรน ซึมเศร้านะ อาจจะต้องไปตรวจเช็คร่างกายประจำปีกันหน่อยนะ และก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับด้านสายตา บางคนอาจจะสายตาสั้น หรือว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะอยากจะไปทำเลสิกก็มีนะ ต่อไปมาเรื่องโชคลาภกันบ้างค่ะ มีโอกาสนะคะได้รับสิ่งของที่ถูกใจ ดวงมักจะมีโอกาสเข้ามาอย่างรวดเร็วนะ ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็ดูดีไปหมดทุกเรื่องเลยนะ เป็นจังหวะที่ดีในการเสี่ยงดวงลุ้นโชคด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูกันดีกว่าว่าไพ่ยานาโรคนะคะ มีอะไรอยากบอกอยากเตือนคุณไหมคะ ขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยนะคะ ในช่วงนี้นะคุณมีความสุขมากๆเลยนะ ให้คุณเนี่ยหมั่นทำบุญหรือว่าสวดมนต์ใส่บาตรบ้างก็ดีนะคะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ตัวเอง ครอบครัวบิดามารดา เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย แล้วก็อย่าลืมเทวดาที่คุ้มครองตัวเราด้วยนะ นี่เห็นไหมไพ่เทวดาขึ้นเลย ท่านบอกว่าอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ท่านบ้างนะคะ ท่านจะได้มีกำลังเข้ามาช่วยเหลือคุณเห็นไหม เพราะว่าอีกไม่นานจะมีสิ่งที่มองไม่เห็นหรือว่าอะไรบางอย่างที่ไม่ดีนะคะ เข้ามาหาคุณนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องสวดมนต์ทำบุญและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล แล้วทุกๆอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เรามาดูกันว่าพระแม่การีมีข้อความอะไรอยากฝากบอกถึงคุณบ้างคะ ขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะ ได้ไพ่พระแม่การีหมายเลขที่สามสิบห้านะคะ เรามาดูข้อความจากพระแม่กันค่ะ เมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้น ไพ่แนะนำให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณและทำตามคำแนะนำจากญาณอย่างรู้ภายในตัวคุณ เพราะนั่นคือปัญญาที่แท้จริง ปล่อยวางในสิ่งที่ขัดต่อหัวใจของคุณ แม้ว่าสิ่งนั้นสมองของคุณจะบอกให้ทำตาม ไพ่ตันตการี ต้องการให้คุณมีศรัทธาในตัวของพระแม่อย่างปราศจากเงื่อนไข วิธีการของท่านยากจะคาดเดาได้ แต่จะเป็นวิธีที่เกิดการเปลี่ยนแปลงไปแบบสิ้นเชิง ถ้าคุณพยายามที่จะบังคับพระแม่ให้ทำตามที่คุณต้องการ ท่านจะไม่ช่วยเหลือคุณ แต่ท่าน แต่ถ้าคุณยอมให้พระแม่จัดการตามวิธีของท่าน ท่านจะทำให้คุณเห็นว่าควรจะทำอย่างไรผลลัพธ์จึงจะออกมาดีที่สุด นี่คือเวลาที่คุณต้องใช้จิตผู้รู้มากกว่าการวิเคราะห์ด้วยเหตุผล ไพ่ออราเคิลใบนี้บอกว่าแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณต้องการมีอุปสรรคหรือยากที่จะได้มาในตอนนี้ก็ตาม แต่สิ่งที่คุณทำอยู่จะเกิดความก้าวหน้า ทุกสิ่งจะออกมาในทางที่ดีที่สุดตามลิขิตของจักรวาล พระแม่การีท่านจะประทานพร ความช่วยเหลือให้กับคุณ จนยอมให้พระแม่การีจัดการตามวิธีของท่านเถิดนะคะ ใครที่ดูดวงส่วนตัวนะ อย่าลืมทัก ไอ ดี ด้านล่างอาจารย์มาได้เลยนะ และพิเศษคะเดือนนี้อาจารย์ยังแจกวอลเปเปอร์เสริมดวงฟรีอยู่นะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ อย่าลืมทักกันเข้ามาเยอะๆนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ